สุขาดี มีความสุข โรงเรียนเวียงคำวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน และมีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการคนปัจจุบัน นายจีรพัฒน์ ศรีน้อย และรองผู้อำนวยการ นายวีรศักดิ์ สุทธิประภา โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนเวียงคำวิทยาคารให้ความสำคัญกับสุขอนามัยภายในโรงเรียน ให้ห้องสุขามีความสะอาด สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะและสวยงาม โรงเรียนเวียงคำวิทยาคารมีห้องน้ำนักเรียนทั้งหมด สาม หลัง เป็นห้องน้ำชายหนึ่งหลัง และห้องน้ำหญิงอีกสองหลัง ทุกหลังมีห้องสุขาทั้งหมด หก ห้อง รวมทั้งสิ้นเป็น สิบแปด ห้อง ปัจจุบันปรับปรุงให้มีโถสุขภัณฑ์แบบนั่งราบที่ห้องน้ำหญิงหลังที่หนึ่ง หก ห้อง มีโถสุขภัณฑ์แบบนั่งยองในห้องน้ำหญิงหลังที่สองและห้องน้ำชาย และปัจจุบันกำลังดำเนินการปรับปรุงบริเวณโดยรอบห้องน้ำชายให้มีความสะดวกและความสวยงามตามลำดับ ทั้งนี้ห้องสุขาโรงเรียนเวียงคำวิทยาคารทั้งสามหลัง ได้จัดให้มีสายฉีดชำระ ถังน้ำ ขัน และฝักบัวอาบน้ำ สามารถอำนวยความสะดวกได้ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ โรงเรียนเวียงคำวิทยาคารยังมีห้องน้ำครูอีกสี่ห้อง เป็นห้องน้ำหญิงสองห้อง และห้องน้ำชายอีกสองห้อง มีโถสุขภัณฑ์นั่งราบครบทุกห้อง ทั้งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกันกับห้องน้ำนักเรียนทุกอย่าง สร้างความเท่าเทียมและความสะดวกสบายให้บุคลากรครูและนักเรียนทุกคนได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ และมีความสุข